เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาฟาร์มพื้นที่ไร่ 30,000 นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากแบบนอนหิมะนะทุกคนก็กว่าจะรอพระอาทิตย์ขึ้นนะผมว่ามันนานไปนะทุกคนถ้าเล่นตอนหิมะตกก็เสี่ยงเจอ Knight อีกนะทุกคนโดน Knight ตบร่วงยับยับฮะและวิธีการฟาร์มในพื้นที่แรกของผมก็คือวิ่งเข้าไปเปิดเซฟในโมติลนะทุกคนแล้วก็วิ่งไปเล่นทางออกนะครับทุกคนก็มีแค่นี้แหละนะ เฮ้ยทุกคนหลังจากที่ฟาร์มจนหมดทั่วโมเตลนะทุกคนก็มีตัวมาตีกันหน้าไฮนะ เดี๋ยวเราไปแจมกันเลยดีกว่าจังหวะนี้ผมเนียนไงปีนมาทุกคน แบบนี้เขาคาดไม่ถึงแน่ ผมระแวงตรงซ้ายว่ะทุกคน ผมอยากขึ้นไปส่องข้างบนนี้มากเลยเห็นหรอวะ เขาน่าจะเล็ง airdrop นะเฮ้ย นี่ไงเสียงรุด อยู่แถวนี้แหละ น่าจะอยู่ตรงรถเมล์นะผมว่า airdrop ไม่มีว่ะ นี่แหละทุกคน คือล่าสุดอยู่ตรงนี้เลย จะโผล่หรือเปล่าไอ้หนุ่ม เมื่อไหร่จะโผล่เฮ้ย มาละ กระดุกกระดิกแล้วทุกคน เรียบร้อย รอหน่อยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยิงฟรีไปครับ1 step <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ตายไป2คนแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะ เพราะว่าเป็นเพื่อนสุ่มนะ เขาไม่ได้พิมพ์อะไรบอก ผมว่าน่าจะอยู่ไม่เกาะกลางก็คอกม้านี่แหละ สองที่นี้เลยอันดับแรกผมจะไปเช็คตรงเกาะกลางให้สุดก่อนนะ แล้วค่อยอ้อมเข้ามาตรงข้างหลังคอกม้านะทุกคน แต่ก่อนหนึ่งขอดูก่อนนะ ว่าเพื่อนโดนอะไรนะทุกคน แล้ว โดน AK74N โอ้โห เพื่อนเอาดี โอเค เพื่อนได้ MCX มา ส่วนอะไรอ่ะ โอ้โห เพื่อนเปิดได้ทุกคน น่าจะได้มาในกล่อง โอเค ขโมยเลยแล้วกัน <laughs> เพื่อนมาเซ็ตบัตรทุกคน แล้วเขาก็วิ่งฟาร์มนะ เพื่อนเฮ้ย เจอทุกคน บนหินว่ะ หินเทพ เฮ้ย เชี่ย สวน โอ้โห เขาไม่ใส่ต่อ ชื่อสารหลบแบบดิจิตอลแล้วก็จะหันสวน โอ้โห หายาวเลยอ่ะทุกคน ผมต้องไปเล่นนะ โอเค ไม่มีเพื่อนหรือเปล่าอีก ต้องระแวงนะทุกคน ต้องระวังดีๆเลย เฮ้ย ไม่เจอ แถวนี้ก็ไม่น่าเจอ โอเค เขาน่าจะถอยไปตรงหินเทพนะทุกคน หินใหญ่ตรงชิดน้ำตกนะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกอะไรนะ ตรงริมน้ำอ่ะทุกคน โอ้โหทำไมไม่เจอวะ ขึ้นไม่ขึ้นเลยอะทุกคน เอ้าแฟนผมตายสวยแล้วทุกคน สงสัยต้องเล่นละ ครับ ไม่เจอ โอ้หายาวเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยเจอ เนตสูตร อุ้ยไปเลย ทุกคนเข้าไปตรงหินเทพ เอายังอุ้ย เชื่อ อันไหนไปอีก ผมรู้ว่าเขาไปตรงหินละเอ้ยนี่ไงไปจริงไปจริงรอบนี้ไปจริงละ โผล่หรือเปล่า โผล่ไหมโอเคยังไม่โผล่ เนตอัดไปก่อนฮะ เอ๊บอุ้ยเจอ เชี่ยชิบหายละ เฮ้ย เขาวัดสุดว่ะเขาวัดสุด โอ้โหผมก็ยิงไม่โดนเขาเลยอ่ะมิกกี้เมาส์ทุกคนเซต5สวยละอันตรายแล้วเรา แล้วผมลูก4เองทุกคนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจุดก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยเชี่ยโอ้โหเกือบตาย นี่อกแดงเลยอ่ะทุกคน ตอนนี้ ตัวข้างหลังก็มีนะ ผมต้องแบบระวังหลังไปด้วยผมก็เลยต้องถอยมานะทุกคน โอเคมีแค่2ทางเลือกระหว่างวัดกับตัวนี้ให้ได้กับทิ้งตัวนี้เลยแต่มันก็จะอ้อมมายิงหลังผมอยู่ดีนะผมว่า ชิบหายละ แล้วเขาไม่โผล่มาละ ไปดีวะเดี๋ยวลองรีตัวก่อนละกันนะมาพร้อมบวกละอุ้ยเชี่ย นี่ไง ตัวนี้ทุกคนน่าจะเป็นตัวที่ยิงแฟนผมได้นะ โอเค เฮ้ยเจอ โอเคเอาวัดกันหน่อยหนุ่ม วัด โอ้โหหลบได้แล้วเฮ้ย เรียบร้อย อุตส่าห์หลบได้แล้วน่าจะหลบไปเลยหน้าผมวัดเลยว่ะ เดี๋ยวรีตัวแล้วก็วิ่งไปเช็คต่อนะทุกคนโอเคทุกคนผมก็วนกลับมาดูเซตมิกกี้เมาส์อีกรอบนะ ว่าเขาจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะทุกคน เขาอ้อมเฮ้ยมีเสียงหลุด เฮ้ยใช่ป่าววะเขาอาจจะอ้อมเราตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาไปออก อันนี้บอทโอเค ผมว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะต้องไปเช็คก่อนทุกคน เพราะมีคนมาข้างหลังเราอะ โอเค อันนี้คนหรือเปล่าวะ โอ้ไม่ใช่เชย โอเคผมเข้าไปปิดเลยแล้วกันนะเหมือนจะอยู่ในห้องแล้วนะทุกคน ห้องเซฟ ครับเปิดประตูไปละ มาหรือเปล่า เฮ้ยเข้าไปนู่นเหรอ ชิบหายแล้วแล้วผม ฟังเสียงไม่รู้เรื่องด้วยนะบอทเต็มเลยอะเฟกโอเค ไม่เจอ ตรงไหนวะผมกลัวไปตรงประตูแล้วข้างนอกยิงถ้าไปข้างนอกก็วิ่งออกมายิงเฮ้ย มีเสียงข้างล่างทุกคน เฮ้ยเขาน่าจะลงว่ะใช่ปะ ใช่แน่ๆ เอ้านี่ไงโอเค ปักปักเรียบร้อย <laughs> จะเดินตอกแตกตอกแตกมาเลยอะโดนบอทยิง นี่ไงไม่เคลียร์บอทไงโดนไปดิ บอทแทบไปเรื่อยๆก็เจ็บเหมือนกันนะครับเซตอะไรอ่ะ แต่มันไม่ใช่เซตมิกกี้เมาส์อ่ะทุกคนอันนี้น่าจะ มาวิ่งฟาร์มเฉยๆนะดูจากปืนแล้วแต่เอากระเป๋าใหญ่มาโอ้โห จะเหลืออะไรล่ะโอเคทุกคนก็มาส่งต่อแล้วกันว่า มิกกี้เมาส์เขาอาจจะออกไปแล้วหรือเปล่าวะตอนนี้เหลือ16นาที แล้วก็เจอศพฟรีว่ะ โดนอักหูกระเป๋าใหญ่ คน ศพฟรีกระเป๋าใหญ่ น่าจะตัวมิกกี้เมาส์ปะเหมือนเสียงเป็นอักอะทุกคนแต่ผมก็แยกไม่ออกเท่าไหร่นะ น่าจะใช่แหละ ตอนนี้ตัวมันหายไปอะแล้วเขามายิงตัวนี้ไว้ตอนไหนวะผมวิ่งมาตอนแรกทำไมไม่เจอวะ เริ่มระแวงแล้วเริ่มระแวงแล้ว อันนี้ก็ตัวที่ผมวัดได้นะทุกคนที่88โอเคน่าจะต้องเช็คยาวเลยนะโอเคครับหลังจากที่วิ่งเช็คมาจนเหลือ11นาทีทุกคนผมก็เก็บของออกเลยดีกว่าเขาก็ไม่น่าจะอยู่แล้วแหละ น่าเซต5ไปขนาดนั้น เพราะว่าเซต5นั้นเป็นเซตของเพื่อนนั้นทุกคนเขาน่าจะเป็นเซตบัตรที่ดักรูดได้นะผมว่า เฮ้ย เดี๋ยว ใครค้นของวะเฮีย ใช่ป่าวะใช่เซต5ที่มาดักปะ ไม่แฝงก็เซต5มาละ โอ้โหแฝงเฉย ตกใจหมดเลยแต่ถ้าเป็นเซต5แล้วดักได้อย่างนี้ก็ดีนะทุกคน <laughs> โอเคครับเกมนี้ก็วิ่งหาเซต5จนวุ่นเลยนะตัวมิกกี้เมาส์ตัวป่วนตัวร้ายของเราโอ้โหตั้งแต่ปาระเบิดใส่ก็ไม่โดนยิงก็ไม่ตายเราเกือบตายเองอีกวิ่งหาก็ไม่เจอโอ้โห360,000โอเคครับก็มาต่อกันเกมที่2นะทุกคนก็เกิดที่เดิมเลยก็วิ่งเหมือนเดิมนะทุกคนเปิดเซฟชิวๆเหมือนเดิม มีอะไรหรือเปล่า อุ้ยสร้อย เชี่ยของแทงแตกเฉย โหเรทดับ30,000ทุกคน มาละของในชิ้นแรกของเรา <laughs> วิ่งฟาร์มชิวๆเลยฮะอุ้ยเดี๋ยว เกาะกลางเกาะกลางเกาะกลางนี่ทัว ครับ smoke ให้ด้วยวะ เฮ้ยหรือมันอาจจะเป็นในก็ได้นะ เดี๋ยวลองวิ่งดูเชิงแป๊บหนึ่งสิ เผื่อเป็นไนจะได้ดักเฮ้ย เฮ้ยไหน เชี่ย30,000เจอไนเฉย เอาแล้วจังหวะนี้ skill หนูท่อต้องมานะทุกคน เอ๊บเชิญไปก่อนหนึ่ง step ไม่ใช่อะไรครับ เปิดหาซีดีก่อนนะทุกคนเผื่อฟุก drop โอ้โหหมดแล้วละ โอเคเกมนี้เจอไนท์แบบทุกคนยากละแต่ถ้าดักได้ก็ดีเลยนะ เอ๊บเจอหรือเปล่า จุกไปจุกมา นี่ไงเจอไนท์หัวหมุนละ โอเค ผมว่า เขาไม่น่าเข้ามาในไฮนะทุกคน เพราะว่ากลัวจะโดนหนูอย่างเราลูดยังไงล่ะ เดี๋ยวผมหาจังหวะออกไป ปาระเบิดหรือไม่ก็รอเขาบวกที่อื่นนะเพราะว่ายังไงเขาก็ไม่เข้ามาทุกคนผมว่านะ เอ้ามีเสียงระเบิดสวยเลยทุกคนจังหวะนี้แหละ จังหวะของหนูที่จะไปแจมในนะระเบิดเลยมือเราก็มีเยอะแยะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงเกาะกลางทุกคนแล้วก็ไปแอบปาระเบิดใส่อาจจะตัดได้สักตัวสองตัวอย่างนี้นะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงที่หมายสำเร็จแล้วนะตอนนี้ไนท์ก็อยู่ข้างหน้าผมเลยนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าผมมานะเฮ้ยนี่ไงใส่ MK ทุกคนไปรอหน่อยอร่อยแน่เฮ้ยทุกคนตอนนี้เขามาแล้วว่ะ โอเค ผมไม่ได้ทำเสียงรุดอะไรนะ หรือว่าตอนที่ผมมาวะแล้วเขาก็จำไว้อะ กี่ตัววะเนี่ยไอ้เชี่ย ชิบหายละ เยอะซะด้วย มีซ้ายผมมีทุกคนอุ้ยเรียบร้อยรู้ดีซะด้วยในที่นี้ ชื่อรู้เยอะจังวะ อุ้ยโอ้โหมีซ้ายอีกทุกคน ไม่เป็นไรนะได้ของแดงมาอยู่นะทุกคน ปลอบใจไปก่อนโอเคครับก็มาต่อเกมที่3กับเซตใหม่ของเราทุกคนก็เราเอาพีกระสุนมาเล่นดูนะพีกระสุนระยะกลางทุกคนก็แต่งยาวหน่อยนิดนึงก็มันยาวสุดได้แค่นี้นะแล้วก็สโคป2คู่ใจ ไปกันเลยมาครับกับเซฟเก่าที่เดิมของเรานั้น ของแดงจะออก2เกมติดหรือเปล่าเฮ้ยคุ้นๆว่ะปึ๊บโอ้โหมาจริงทุกคน เฮ้ย ของแดงมา2เกมติดแล้วจังหวะที่ของแดงมาทุกคนมันจะมีของ1ช่อง2ข้างประกบนะของม่วงอันนึงแล้วก็ตั้งอันนึงนะทุกคนเป็นของแดงเลย2เกมนะที่ผมเจอ2เกมติดเลยอะโอเคครับหลังจากที่ฟาร์มได้สักพักหนึ่งก็มีตัวมาตีกันตรงหลังไฮทุกคนผมก็จะออกมาส่องดูหน่อยละกันนะโอ้โหระเบิดกันดูเดือดจัดอะเฮ้ยเจอ โอ้โหเฮ้ยยิงไม่โดนเลยทุกคน มันกระสุนมันย้อยวะ ผมยังไม่ลองมายิงเลยนะเฮ้ยเจอ ไอ้เชี่ยไม่ตาย โอ้โหแม็กหมดโอ้โห สวยจัดยิงก็ไม่ตาย โอเคทุกคนผมว่าจะดันไปนะ เป็น2ตีตีกันว่ะทุกคนผมว่าจะอ้อมซ้ายแหละน่าจะมุมสวยสุดนะทุกคนโอเคสโมกขึ้นว่ะทุกคน ผมว่าไนท์ว่ะ เอาละพอเจอไนท์2เกมติด ทุกครั้งที่ได้ของแดงนั้นเซตเราจะตก <laughs> โอเคเพื่อนอ้อมไว้ให้นะทุกคน สวยเลยสวยเลยเพื่อนเล่นให้ว่ะ แต่เรา จะเล่นได้หรือเปล่า โอเคอัดยาแดงเล่นเลยแต่ที่ฝั่งนี้เหมือนจะเงียบนะทุกคนเหมือนจะตายหมดแล้วเฮ้ย โอเค ตายอีกหนึ่งครับทุกคน ตอนนี้เห็น2ศพแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเฮ้ยเจอข้างบน น่าจะเป็นตีไนท์นะข้างบนนี้ ไม่เจอว่ะ ชิบหายละ ศพตรงนี้เป็นไรวะ ต้องรีแม็กก่อนนะทุกคน ถ้ามีของไปเล่นโอเคเพื่อนยังรอดอยู่นะทุกคนโอ้โหสโมกมาแล้วเชี่ยน่ากลัวจังวะ เอ้ยอุตส่าห์หนีไนท์นอตมา มาเจอไนท์ไล่30,000อย่างซวย ซวยกว่านี้มีอีกไหม อุ้ยนี่ไงเพื่อนบอกว่าที7จริงเนี่ย ไม่ A57 ก็ H4 แล้วคนผมแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ไม่เจอว่ะ อุ้ยเพื่อนยิงล้มเหรอนี่ไงขึ้น ผมระเบิดช่วยแล้วกันเอาไป เอาไปด้วยอีกลูกหนึ่ง โอเค หวังว่าจะโดน โอเคทุกคนตอนนี้ที่เรายิงโอ้โหปืนโคตรกำ สมกับ30,000จริงๆเลย ตอนนี้อ่ะตบปีทุกคนเขายิงมาของ A57 ใน A57 ทุกคนเป็นเอ็ดนะ โอเค ใส่หมวกกับหูฟังมาใช้หน่อยนะ เพื่อนบอกมีตัวมาเหรอ ไหนวะ เฮ้ยค้างว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไร เพื่อนบอกมันชุบแล้ว ไม่เจออุ๊ยเชี่ยเอ้าค้าง โอ้โห เฮีย perfect timing ของเขาอันนี้โคตรซวยเลยเราโอเคครับก็มาต่อกันเกมที่4นะคนก็เกมนี้จะล้างซวยได้หรือเปล่าเจอไนท์อีกหรือเปล่านะทุกคนอุตส่าห์หนีไนท์นอตมา มาเล่นไล่ไล่ก็ไล่30,000ด้วยมีเปล่าวะ ไม่มี เล่นก็แบบว่าเล่นแค่ไล่30,000นะทุกคนแต่เจอไนท์เฉยเลยโอ้โห ไนท์ตบเด็กนี่หว่า สำหรับเกมนี้ผมก็เกิดไกลนะคนผมว่าน่าจะยากแล้วที่เราจะไปเปิด safe hotel นะ น่าจะเข้ายากแล้วน่าจะมีคนเข้าไปก่อนแล้วนะทุกคนแต่ก่อนอื่นต้องเช็คตรงจุดเกิดข้างๆเราก่อนนะ โกดังบนมีหรือเปล่าล่างก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวผมวิ่งยาวไปเลยแล้วกันนะเดินตรงกลางนี่แหละ น่าจะปลอดภัยอยู่มั้ง <laughs> เฮ้ย มีคน ดูข้างในทุกคนมีเสียงหลุดยิงกับบอทนะเมื่อกี้ อุ้ยนี่ไงเจอเซตสี่ หมวกสีขาว นี่เขาไม่โผล่วัดว่ะชิบหายแล้ว ผมเปลี่ยนจุดก่อนนะทุกคนมันเสี่ยงเกินไปนะแต่มี ที่เขาเพิ่มมาข้างในระเบิดเช็คเอาท์แล้วกันสตาร์ทไปก่อนโอ้โหบอทเฮียบอทวิ่งผ่านไปแบบว่าไม่สนใจมันเลยอ่ะ โอเคเน็ตสุดไปนะทุกคน ไม่รู้อยู่เปล่าเอ้ย ซ้ายหรอซ้ายไปอีกลูก โผล่ไหม ผมว่าไม่น่าโผล่ละ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหลี่ยมซ้ายไปเล่นอุ้ยเดี๋ยวซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี โอเค อุ้ยเดี๋ยวตรงต้นไม้มีอีกตัวหนึ่งทุกคน อุ้ยเซตซี่เฮียยิงไม่โดนโอเคเจ็บเจ็บโอ้โหไม่ตายวะชิบหายละเน็ตสุดไปกิน โอ้โหถอยยาวอ่ะทุกคนชิบหายละ เขาไม่อยู่วัดโอเคโอ้โหไม่โดนด้วยตาไม่แม่นเหมือนเรา โอเคเห็นขึ้นจางๆทุกคนน่าจะอยู่แถวๆข้างล่างหอนะ แต่ตอนนี้กลัวตรง3ชั้นทุกคนไม่รู้ว่ามีเปล่า3ชั้นนะ เดี๋ยวข้างล่างนี้ไปไหนแล้ววะเฮ้ยนี่ไงเจอละหลังรถถัง แต่เราไม่มีระเบิดแล้วทุกคนโอเคพาสโมกดักไว้ก่อนเผื่อเขาลงมาปาดเรา เดี๋ยวผมว่าจะรีแม็กนะแต่ ขอส่องนิดนึง ว่า3ชั้นว่ะทุกคนเหลี่ยมนี้แบบเล่นโคตรยากเลยว่ะเหลี่ยมเขาแบบมีฝั่งหน้าเล่นเยอะกว่านะ โอเค ไม่เจอเดี๋ยวเราจะอ้อมซ้ายไปดีวะ หาเล่นลำบากเล่นลำบากจัดทุกคน โอเครีแม็กไปก่อนแล้วกันโอเคครับตอนนี้เขาก็ไม่โผล่นะขนาดพวกเรามีแค่2คนโอเค ยิงมาละซึ่งหมูว่าไม่โผล่โอ้โห แค่ปวดก็จะหมด โอ้โหเพื่อนไว้สามมึงจะเคลื่อนที่ ตอนแรกเขาอยู่จุดเกิดนะทุกคนอุ้ยเฮีย ระเบิดชิบหายละ โอ้โหที่สองโอ้โหเมื่อกี้ถ้าอยู่ที่เดิมน่าจะตายนะทุกคน เดี๋ยวที่วิ่งออกมา และดีตัวแป๊บโอเคทุกคนหลังจากดีตัวเสร็จผมว่าจะอ้อมไปฝั่งน้ำตกนะเพื่อจะไปยิงฟรีหอคอยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมาจากไหนวะ ชิบหายทุกคน ผมว่าเขาน่าจะปีนกล่องแน่เลยหมดทุกคน เดี๋ยวผมลองวัดตรงกล่องสักพักหนึ่งก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยอ้อมไปอีกทีนะถ้าเขาไม่วัดนะทุกคนอยู่ไหนเอ่ยพ่อหนุ่ม มาวัดกันหน่อยสิ จะโผล่อีกหรือเปล่า เฮ้ยเจอโผล่ว่ะทุกคน โอเคผมค่อยๆ โผล่ไปยิงนะ จะได้ เขาจะได้เจอเรายากนะทุกคนจะได้เป็นเหลี่ยมเล็กๆโอเค ครับ โอ้โหไม่เจอว่ะทุกคน เขาน่าจะแบบว่า รู้ว่าเรารู้จุดแล้วเขาก็ไม่กล้าวัดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูทรงแล้วเขา ไม่น่าจะโผล่ละเมื่อกี้เขาก็โผล่ไปนิดนึงแล้วเขาก็หายไปเลยเขาไม่ยิงเลยล่ะโอเคทุกคนตรงมุมน้ำตกก็ไม่เจอนะ อุ้ยเดี๋ยว ชิปหายแล้วทุกคน ตีฝั่งข้างหลังเราจะมาละ เล่นยากแล้วเอาไงดีวะ เอ้ยคนผมว่าผมอ้อมไปฝั่งเกิดเราดีกว่าวะทุกคนเพราะว่าถ้าตี้นี้มาแล้วเราอยู่ตรงนี้นะผมว่าน่าจะโดนประกบมากกว่า โอเคเดี๋ยวผมอ้อมไปฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะ
ออกมาอย่างเนียนๆครับจังหวะนี้เฮิบกระดึบไปฮะโอเครอด โอ้โหพุ่มหญ้า พุ่มหญ้าก็อยู่ถูกจุดจริงๆเลย เฮ้ยอะไรแบบ <laughs> เราลงมาอย่างนิ่มๆ แฟนลงมาอย่างจวดๆโอเคไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้นนะ ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวหอนะคนเพราะว่าเพื่อนเบอร์3เราอ่ะดันมาแล้วก็อยู่ตรงหอ3ชั้นนะแล้วก็เมื่อกี้มีเพื่อนหลุด โอเค ผมว่าผมน่าจะรอให้ตี้นั้นดันมานะทุกคนเพราะว่าเขาน่าจะมาออกฝั่งนี้นะแล้วก็จะเจอตี้พวกนี้ทุกคนผมคิดว่านะ ถ้าไม่เจอก็นั่นแหละผมก็ต้องคงต้องปล่อยเขาออกก่อนแล้วค่อยมาปิดตี้นี้ที่หลังนะ ถ้ายิงได้นะทุกคนโอเคตอนนี้ผมว่าจะย่องมาดูตรงหอ3ชั้นนะทุกคน ขึ้นอะไรเล็กๆปะ ไม่รู้ว่าขึ้นหมดหรือขึ้นคนทุกคนผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ แต่ตอนอื่นเอ้ย ผมเริ่มไม่แน่ใจละ ผมว่าคนว่ะทุกคน คนแน่ๆ แล้วก็ตอนนี้มีตัวบนหอ3ชั้นนะทุกคน โอเคผมว่าจะไปส่องนะแต่ทำไมมีตัวนี้มาดักก่อนก็ไม่รู้นะ หมดเลยครับทุกคนแผนเราแผนลมเพราะมีหนูอยู่ตรงนี้นะ โอเคน่าจะดักไปก่อนแหละเฮ้ยมาแล้ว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  เอ๊บ เรียบร้อยล่วงสมกับที่รอคอย เดี๋ยวแล้วแหละทุกคน แล้วก็เหลืออีกตรงหอ นี่คนเปล่าวะไม่น่าใช่ โอเคแต่รีแม็กแล้วก็รอดักรูดหอต่อทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตีฝั่งตรงข้ามดันมาถึงหรือยังนะ ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ พี่ MK ทุกคน เฮ้ย ไหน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 เชี่ยจังหวะนี้ผมมีแรงดักแล้วทุกคน <laughs> ผมมีแรงนั่งดักต่อแล้วทุกคนวันนี้ผมถอยเลยโอเคไอ้ตี้ MK ทุกคนน่าจะดันมาชนกับตี้บนหอนะ ผมคิดไว้อย่างนั้นนะทุกคนเดี๋ยวรอแผนเราเลย ว่าจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่านะนี่ไงปูสโมเขาน่าจะปูสโมแล้วก็เล่นในนะทุกคนส่วนเราก็รอต่อไปนะทุกคนรอเป็นมือที่3ไม่ก็รอยิงฟรีตอนเขาเก็บของเลยนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เหมือนเขาจะบวกกันเสร็จแล้วก็เหมือนจะเก็บของเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นขึ้นจะกำลังจะไปเฮ้ยนี่ไง เหมือนเขาจะไปออกไปทุกคนเชี่ยผมต้องรีบไป ดักตรงประตูนี่แหละต้องปีนกล่องยิงว่ะทุกคนโอเคเฮ้ยเจอ อู้โมหกไหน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  ล้ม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 โอเคเขาเหลือเพื่อนอีกน่าจะเหลืออีกคนนึงมั้ง หรือไม่ก็เหลือครบตี้แต่ผมว่าผมอ้อมไปดีกว่าทุกคน โอเคตัดได้1ตัวละเขาต้องแบบว่าต้องรอเล่นเนี่ยทุกคน ไม่น่าจะทิ้งเซตเพื่อนนะหรือถ้าออกก็ต้องผ่านตรงนี้อ่ะตอนนี้ผมเห็นขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะแต่ผมให้แฟนผมดักอยู่ตรงนี้แล้วผมก็อ้อมไปฝั่งน้ำตกเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ค่อยมาเข้ามาตีตรง หอ3ชั้นนะเฮ้ย เหมือนจะเจอทุกคน โอเค เอาเลยด้วยวะ เอาเลยแล้วกันโอ้โหกดแรงไปทุกคน เล่นปืนอื่นมามันดีกว่านี้ทุกคนพอมาเล่น403นิ่งกริบเฮ้ยกลายเป็นกดแต่ว่า กดลงต่ำเกินอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมวิ่งชาร์จเลยแล้วกันนะผมเปิดจุดตัวเองละเขาหายไปทุกคนไม่รู้เขาหายไปไหนนะ ผมเชิงมาสักพักหนึ่งแล้วโอเค เดี๋ยววิ่งเชิงไปอีกตอนนี้อัพเจกก็หมดแล้วทุกคนระเบิดเปิดจุดหรือระเบิดอะไรที่ปาไล่คนก็ไม่มีละ เฮ้ย ไม่มี โอ้โหมีแต่ซากศพที่เขาปะทะกันนะ โหเขาออกไปเหรอชิบหายทุกคน อันนี้ไม่อยู่ในแผนนะ <laughs> อันนี้ไม่อยู่ในแผนละชื่อนี่ว่าเขาจะลงมาดักต่อเฮียเขาออกไปเก็บของเพื่อนออกปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮีย โอ้โห ชื่อมาดักตรงนี้ เหนือการคาดหมายจัดอันนี้ ชื่อเซต้าด้วยมิกกี้เมาส์ คืออะไรวะ โยกแดงเนี่ย โอเคทุกคนผมรอละโอเคตอนนี้เวลาจะหมดแล้วทุกคนแล้วเราออกไอ้ฝั่งตรงข้ามไกลสุดเลยนะ สวยแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปดึงไอ้ตัวเซตไนท์ก่อนนะทุกคน แล้วก็รีบไปเลย แล้วก็ตัวเซต5นั้นก็ให้แฟนเลยแล้วกันนะ โอ้โหหมวก6ก่อ5 MK โอเคทุกคนตัวนี้แหละตัวเซตไนท์เดี๋ยวเขาน่าจะถอดแล้วก็จะวิ่งไปออกนะทุกคน โอ้โห700 เมตรโอเคทุกคนรีบเคลียร์ของเลย โอเคครับถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โหเอา503 3คิว